การแข่งขันมหกรรมกีฬาสีภายใน ในรายการฟุตบอลชายเก้าคนมาเหลืองเกมครั้งที่สอง ระหว่างทีม สีฟ้าพบกับสีแสดขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้นะครับสำหรับผู้ตัดสินสองท่านคืออาจารย์นิรันดร์สุวรรณรัตน์นะครับแล้วก็นะครับอาจารย์กีฬาแสงวิชัยนะครับขอบคุณทางวิชัยแสงขอบคุณทางท่านประธานนะครับที่ให้เกียรติคุณดรวราพรลุงสนนะครับแล้วก็ทางท่านรองประภาพัฒน์นะครับ
เสียไหมเสียไหมเอา
รองกระโทกและก็ทางท่าน หัวหน้าฝ่ายนะครับหัวนครมิ่งพิพันธ์ ครับต้องรายงานตัวครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูมีใครบ้างนะครับตัวจริง สำหรับกัปตันทีมนะครับของฝ่าย สีฟ้า นะครับ ก็คือนะครับณัฐวุฒินะครับมหาเอ้ยมหาพันธ์นะครับ มหาพันธ์
ลองเขาเตะอัดเด้อ
มีการจับไม้จับมือเรียบร้อยส่วนกัปตันทีม ของฝ่ายสีแสดนะครับก็คือสรยุทธ์นะครับทัศทาเรียนอยู่ชั้นปวชสามครับ รับผ้า ไฟฟ้านะครับ ส่วนเจ้าเฟรมนะครับเรียนระดับปวส ก็ส่งรายชื่อมาทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับรามินทองปอดนะครับหนึ่งทับหนึ่งนะครับปรินแก้ว แก้วชินสองทับสองภูวนาถ โชมาจรผู้อาจารย์อ่านผิดนะครับโสภาจรสองทับสองพีรพัฒน์นะครับศรีอภัยสองทับสองจักรินหลักทองหนึ่งทับหนึ่งอดิศรศรีน้ำเงินหนึ่งทับหนึ่งภูวดลนะครับศรีทะวงศ์สองทับสองสุภเลิกนะครับมีสิริสองทับสองทฤษฎีพระสว่างนะครับหนึ่งทับหนึ่งครับ ครับ ก็นะครับ นัชพงศ์นะครับ ลิมมณีนะครับกีระพงษ์ลักไข่โอ้คุณลักไข่ครับชิติพงศ์นะครับมิกาธาธีรพัฒน์นะครับ อำนัทมาศนะครับพงษ์พัฒน์ชานันโทสุรสุรชานะครับมีกัปตันทีมพัฒทานะฮะวันดูวงศา ชนะกันนะครับ แล้วก็อิทธิกรนะครับเมาะลาตี นัทนัทพลสมัย แล้วก็ชัยนนท์แสงลีนี่คือสีแสดนะครับในส่วนของผู้เล่นสีฟ้า นะสีฟ้า ประกอบไปด้วยนะครับสุภชัยโยคะสิงห์นัทณัฐวุฒิมหาพันธ์ ทนโชติสังกพงศ์ทนโชติสัง สังสนิทนะครับธนกิจรักษากุมารทาวินลือชะลือชาธนพลสุวรรณดี อานนท์โคตรศรีวงศ์ธนดล
อาจารย์หาคอนเทนต์เหรอ
โอ้ยเนาะแสนสุ
บ่ไลฟ์สดให้
แสนสมบุญนะครับธนพลนะครับเลิศเลิศศรีกิติชัยนะครับสายโรจน์กตัญญูกวยตะคุบนะครับ
นักกีฬาซื่อ
กิติภพนะครับโนนตาเถนวรวิทย์เจือปทุมอภินันท์คำควร แก้วดีนะครับเดี๋ยวอ่านบอกเนี่ยสุดท้ายเนาะ นะครับ สารโยนะครับ ยานกรสารโยนะครับยอยอผู้หญิง อ่ะดูการแข่งขันนะครับ สีแสดนะครับอยู่ฝั่งทาง ทางทิศใต้นะครับฝั่งถนนสวนสีฟ้านะครับอยู่ฝั่งทางทิศเหนือนะครับอยู่ด้านโรงอาหาร ผู้ที่จะได้เล่นก่อนก็คือทางสีฟ้าได้เคลียร์บอลก่อนนะครับโดยบริษเจียปทุม ผู้ตัดสินทั้งสองคนได้ทำการนับเรียบร้อย ให้สัญญาณผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่ง มีนำสุวรรณรัตน์นะครับเอานกหวีดในการขี่ทางพูดแล้วนะโอ้โหลูกนี้ ตัดสิน ยิงดีครับวรวิทย์เจือปทุม ผู้รักษาประตูของสีแสด ธีรพงษ์ลักไข่ กัปตันทีม สุชานะครับเปิดมาให้กับผู้เล่นทางด้าน แบ็กซ้ายไม่ผ่านครับธีรภพนนทาเทนโอ้ไม่ผ่านผู้เล่นของสีแสดมาถึงนัทวุฒินะครับนัทวุฒิเจ้าเฟรมเปิดให้กับธีรภพนนทเถน หรือว่าเจ้าแมนยูนะครับ โอ้คนนี้เปลี่ยนครับนิ้วนะครับทาวินทาวินทาวินครับไม่ผ่านผู้เล่นสีแสด ก็ยังอยู่ชั้นเชิงกันอยู่นะครับ สีแสดได้ทุ่ม โอ้ฟาวนะครับฟาว สรยุทธ์ เปิดบอลนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งครับ
เรียบร้อย
โอ้กตันยูกวยคุกนะครับ เกือบพลาดไป ใจเย็นๆนะครับ ผู้เข้าปะทะก็คือนะครับชัยนนท์แสงลี ใช่หรือไม่นะผมอาจจะจำผิดนะครับ ออกทางเจ้าเฟรม รัฐวุฒิ เปิดนะครับขึ้นมาด้านหน้าหาวรวิทย์ สีแสดนะครับกัปตันทีม สุรชา เปิดบอลให้กับเจ้าขาใหญ่ เจ้าขาใหญ่นะครับผู้เล่นเซ็นเตอร์แบ็กเมื่อวานนี้ครับ ไม่ผ่านมาถึงอานนท์ อานนท์อานนท์เลี้ยงบอลเข้าไป อานนท์เปิดมาโอ้โหเปิดอย่างแรงนะครับ ถึงกิติภพนนตาเทศ ไม่สามารถรับบอลได้ตรงนี้ทุ่มเข้ามา ผู้รักษาประตูนะครับ มือสองของเทคโนโลยีสว่างแดนดิน มือหนึ่งวันนี้ไม่เห็นลงนอนหนึ่งอยู่ไหนล่ะมองหาอยู่นะครับ นั่งอยู่ไหนล่ะ เปิดยาวทันทีครับเฟรม เปิดกันไปเปิดกันมาครับถึงผู้รักษาประตูนะครับ กัปตันทีมของสีแสดเปิดให้เจ้าขาใหญ่เจ้าขาใหญ่เปิดมาคอนมาด้านข้างไม่ผ่านอานนท์ สีแสดครับโต้กลับทันที ถึงเฟรม
เอาเลยเอาเลย
นะครับ เจ้าธนกิจยังไม่โดนบอลเลยนะครับธนกิจ ของสีฟ้า เป็นฟุตบอลเก้าคนนะครับฟุตบอลเก้าคน สำหรับคนที่ฟังการ ชมการถ่ายทอดนะครับผ่าน เพจวิไลอยู่นะครับเป็นการฟุตบอลแข่งขันบอลภายในฟุตบอลเก้าคนหมากเหลืองเกมครั้งที่สองเทคโนโลยีสว่างแดนดิน จัดโดยทางท่านบริการนะครับเรารักกุศล อดีตสสนะครับพรรคเพื่อไทยของเรา สมยศ เตะฟรีคิกครับ ระยะมันสามสิบห้าแล้วโอ้โหยิงดีครับ ยิงนกตกปลาไปสแตนเชียร์เตรียมด้วยนะครับได้โชว์อีกครั้งสุดท้ายหลังจากจบการแข่งขันนะครับ เก้าต้น ธนโชติ หอยสังสนิทนะครับ เปิดให้เฟรม เฟรมงัดบอลนะครับเลยขึ้นมาหา เจ้าแมนยู แมนยูซุปเปอร์แมนยูเมื่อวานช่วยสาวสาวสองคนไปแล้ว วันนี้จะช่วยทีมให้ชนะได้หรือไม่ ในส่วนของ หัวหน้าเฮดนะครับหัวหน้าเฮดโค้ชนะครับฝั่งโน้นนะครับสีแสดอาจารย์ไพฑูรย์เมธคำ นะสายเวทดาวโอ้โหยกมืออย่างดี ในส่วนของฝั่งสีฟ้า นะเฮดโค้ชนะครับอาจารย์อาจารย์จี นะหัวหน้าอาจารย์จีอาจารย์สิงห์ แล้วก็ม่อนนะครับอาจารย์ม่อนสุชานันท์ นะ สุชานันท์โพดหลงนะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ไม่ใส่ด้ำบ่ อันไหนเป็นไรครับสุนิสาอาจารย์สุนิสานะครับโยธชัย ครับบอก อ้าวดูบอลครับแมนยูครับค่อยๆเล่นนะครับวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับจะค่อยเล่นนะครับดูเชิงกันทาวินทาวินเข้ากระแทกนะครับ เจ้าต้นก็เล่นสบายครับผู้เล่นของทีมปากัดเก้าครับเจ้าต้นเปิดนะครับเอาทางซ้ายให้เจ้าไม่ผ่านผู้เล่นสีแสด ณัฐวุฒิ สุภชัยโยคสิงห์ สีแสดสีฟ้าได้ทุ่ม ทุ่มบอลเข้ามาครับเจ้าต้นให้กับเฟรม นะ เฟรมคืนบอลครับสู่ผู้รักษาประตูครับโอ้โหเล่นแบบไม่ธรรมดาครับเหมือนในพรีเมียร์ลีกเลยครับ ดี เค อาร์ อันนี้ฉายา ดี เค อาร์ นะครับสำหรับ สำหรับปรามนะครับกัปตันยูโอ้โหลูกนี้นะครับสีแสดนะครับได้ ไม่ผ่านอานนท์ครับอานนท์ เตะออกครับสีแสดกะว่าจะเปิดไปทางกาขวาให้กับเพื่อนร่วมทีม ผมก็ขออภัยครับสำหรับสีแสดนะครับเพราะว่า ผมจำชื่อไม่ได้ แล้วต้น อันนี้เด็ก ทีมงานอีเล็กนะครับกูเลยจำชื่อได้นะครับต้นเนาะ ธนโชติเปิดให้กับธนกิจ ธนกิจก็อดีตผู้เล่นของนะครับปากัดเทอร์โบครับโอ้โหเปิดยาวนะครับหาไปหาแมนยูแมนยูไม่สามารถที่จะดึงบอลลงมาได้ จะน่าจึกก็ได้แต่มองครับไม่ได้โอกาสที่เขาจะเข้าสิงชิงเลยครับ ได้คุยอยู่กับนายน้อยนะครับนายน้อยนี่ขี้คุยนะครับน้องธรรมดาเนี่ย ในที่เรียนนะ จะคุยมันหลายมันมันเป็นเราจะคุยเอามาดูครับ อันนี้ผู้เล่นของเทคโนครับ วันนี้ก็ยังอยู่เชิงอยู่กันอยู่นะครับยังไม่ทำอะไรนะครับผู้บ้าเสียเท่าไหร่ยังมีโอกาสได้ยิงครับ
ยัง
สีแสดได้ทุ่มบอลเข้ามาให้กับกัปตันทีมสุรชา
ในการ ไลฟ์สดกีฬาครับ
สุรชาทัทา นะ เรียนแผนกไฟฟ้า เปิดให้กับน้องในทีมนะครับสีแสด ลูกนี้ยิงให้ครับโหครับด้านข้างไปครับเออเข้าด้านข้างไปนะครับ ทางฝั่งนะครับอาจารย์ไพฑูรย์บอกให้สั่งให้ลงเร็วครับ เพราะว่ากลัวต้านทานไม่อยู่ครับจะลุยหรือไม่ไม่ลุยครับตรงนี้มาอยู่แดนกลางแดนกลางครับ แดนกลางของสีแสดเปิดมาทางแบ็คขวา กราบขวาครับ ไม่ได้ มาทางแบ็คซ้ายของทีมสีฟ้าเก็บกินเรียบ ก็ยังขึงเกมกันอยู่ครับ ยังไม่บูบาบ เจ้าต้นทุ่มให้กับเฟรมเฟรมได้ลุย ไม่ผ่านนะครับธนกิจธนกิจเปิดไว้กับแมนยูแมนยูนะครับไม่ผ่านผู้เล่นนะครับแดนหลังของสีแสดผู้เล่นแดนหลังนะครับดึงบอลไว้เปิดมานะครับ โอ้โหลูกนี้ พลาดไปครับอาจจะเป็นกับสนามก็ได้เนาะ แต่ว่าสนาม ปีนี้ก็ดีกว่าหลายๆปีนะครับแต่ปีก่อนดีกว่าปีนี้นะครับอ่าปีก่อนมันปรับปรุงนะปีนี้ไม่ได้ปรับปรุงนะครับอ่าดูครับดูต่อไปครับแมนยูแมนยูยกครับไม่ผ่าน มาถึงมือมือผู้รักษาประตู ก็คือธีรพงษ์รักไข่ปวสสองทับสองจะจบแล้วสำหรับคนนี้ เห็นเตะบอลอยู่หลายปีนะครับสีแสนได้บอลสีแสนได้บอลยก ลูกยิงนี้ไม่ผ่าน ดี เค อาร์ ของเราแน่นอนครับกตัญญูกวยนะคุป เจ้าคิงคอง เจ้าคองหรือว่าเจ้าชอนนะครับมีฉายาเยอะเหลือเกินสำหรับคนนี้วรวิทย์เจียวปทุมกองหน้าของเทคโน เทคโนนะครับรับประกันได้ครับเพราะว่าเป็น รองแชมป์ครับฟุตบอลนะลีกอายุสิบแปดปีแล้วก็เป็นแชมป์ด้วยนะครับปีต่อมานะ ทาวินทาวินหรือเจ้าแมนเจ้าแมนถึงบอลไว้บังบอลไว้ครับให้กับเพื่อนโอ้โหไม่เข้าใจกับบอลวิทย์ไม่ผ่านสีแสดสีแสดเริ่มเล่นบอลไปครับทีนี้สีแสดสีแสดนะครับได้บอลในแดนกลาง มานะครับมาถึง เจ้าฟิล์มเจ้าฟิล์มครับผู้เล่นแดนหลังครับขึ้นมาอยู่ด้านบน ฟิล์มทุ่มบอลให้กับ แมนยู วันนี้ ทีมทีมในส่วนของสีฟ้าปวชสาม ของอีลิกนะครับทำทุกอย่างครับแต่งตัวเป็นอัน ยังก็เถิดเทิงกับแต่งเห็นอย่างเงี้ยเบิดเนาะ อ่าปวชสองก็เช่นกันของของอีลิกยกเว้นปวชหนึ่งไม่รู้ไปไหน เอานะครับวรวิทย์เจือปทุม ผู้เล่นแกงกองหน้าของเทคโนครับหรือว่าของสีฟ้าไม่ใช่โยนไปหน้าไม่ผ่านผู้เล่นแดน หลังของทีมสีแสดสีแสดสีแสดครับสีฟ้าได้ทางนี้ครับข้อบอลไปทางขวาเอาหาโอ้โหธนกิจธนกิจ เตะครับตรงนี้ฟาวครับตรงนี้ ผู้ตัดสินนะครับที่คำวอดอยู่ในวงการฟุตบอลตั้งแต่เด็ก เล่นบอลเป็นผู้ตัดสินนะครับ หากวันไหนไม่เมาครับเป็นคนที่ตัดสินได้ดี วันนี้อุตส่าห์อดนะครับท่านอดไปวันนี้ อย่างวันนี้ยังไม่เต็มที่ใช่ไหมนะครับ ทางทีมตัดสินนะครับ ก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างในการตัดสินมาหลายๆปีครับ เคยตัดสินมาแล้วบอลเก้าคนครับ บอลเจ็ดคนบอลเก้าคนบอลสิบเอ็ดคนนะครับมีประสบการณ์ทั้งสองคนนะครับ ผู้ตัดสินทั้งสองท่าน กีทานะครับ อาจารย์บิลเลียนนะครับ เจ้าฟิล์มได้ทุ่มบอลเข้ามาเพราะว่าสีแสดต้องออกนะครับฝั่งสแตนสีแสด อาจารย์ไปดูก็ยังลุ้นอยู่นะครับในส่วนของโค้ชฝั่งนี้อาจารย์สิงห์
เปลี่ยนผู้ใดมา
อาจารย์จีผู้ข้ามบอร์ดเพราะว่าข้ามบอร์ดครับดูฟุตบอลอยู่เป็นประจำ พรีเมียร์ลีกเนาะ เอ้า พุทธอาจารย์เรียนเสร็จแล้วหาไม่เห็นเลย อาจารย์เรียนนะครับฝั่งโน้นนะครับ ฮะ โอ้ ไปลงมาเอ้าโอ้ยไม่ไม่โอ้โหนี่บอลตัดภาพเข้ามาสู่นะครับ สู่สนามทันทีนะครับทาวินวันได้ยิงได้หนึ่งลูกนะครับทาวินลือชัยแต่ไม่ผ่านผู้รักษาประตู นะครับของทีมสีแสดนะครับธีรพงษ์รักให้
มาลงมาลงส่งเลย เดี๋ยว เรียบร้อยยิง
โอ้โหมากนะ
ยิง ยิงแม่ ยิง
เปลี่ยนลงมาใหม่ครับสำหรับแดนเซอร์คนนี้ แดนเซอร์ของสีฟ้าทำทุกอย่างครับ ตั้งแต่มีกีฬาสีเขาให้ทำอะไรก็ทำอ่า อ่าสำหรับแดนเซอร์สีฟ้าของเรานะครับ ยานกรนะครับสารโย คอยว่านแหกับว่านเฮ็ดวัดทุกอย่าง เอามาดูครับ เจ้าเฟรม มาทุนเปิดบอลโอ้โหเลยเปิดได้ไกลนะครับมาหาผู้มหาอานนท์อานนท์ครับอานนท์ไม่ผ่านนะครับผู้กัปตันทีม ของสีแสดนะอานนท์อานนท์เคาะบอลมาให้แมนยูแมนยู โอ้โหนี่ เป่านกหวีดผู้ตัดสินทั้งสองท่านเป่า นะครับเป็นเอกฉันท์ว่าสีฟ้าฟาว นี่ครับเด่นแล้วนะครับวันนี้แมนยูแมนยูเกาะบอลนะครับขวา
เดี๋ยวให้มันกดเด้
แมนยูครับเรียกอีกเรียกเรียก ลูกนี้เกือบไปครับนี่ต้องเออไม่ผ่านผู้รักษาประตูที่ลงนะครับ ธีรพงษ์รักไข่ อวสไฟฟ้า บอกเพื่อนมาสมาธิสมาธิสมาธิบอกเพื่อนนะครับบอกเพื่อนไปแล้วโอ้วอลเลย์บอลก็กำลังสนุกครับกำลังสนุกครับสีแสด วอลเลย์บอลก็สีแสดเข้าชิงครับวอลเลย์บอลหญิงป้าดสีแสดคือเก่งขัดเก่งเนี่ย เปิดบอลเจ้าต้นต้นโอ้โหลูกนี้ อานนท์นะครับโคตรศรีวงศ์ อ่าผู้จะแถวเลยเขาหมักเล่นนำคุณโคตรศรีวงศ์เนาะ มากเลยครับชอบเลยครับโคตรซี่โคตรซี่ อืม
เห็นบอกขวา
อืม นายจิรภาสหายไปไหนเนาะจิรภาส จิรภาสนะครับโอ้โหลูกนี้ ครับ อานนท์มันนะครับห้าสิบห้าสิบครับเราไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับห้าสิบห้าสิบนะครับอย่าวางเท้านะครับอ่าใส่เพื่อนเลยนะครับปล่อยก็ได้นะครับ นะครับ ดึงเท้าคืนก็ได้ครับ เพราะว่าเรา เรียนวิไลเดียวกันอยู่ที่เดียวกันนะครับอ่าแม่ผอคนเดียวกันครูคนเดียวกันในบางวิชา นะครับ ดูฟุตบอลต่อไปวันวิทย์เจียวปทุม ถูกผู้เล่นฝ่ายสีแสดนะครับเข้าด้านหลัง ผู้ตัดสินกีทา จานบิเลียดเป่านะครับให้สีฟ้า ให้เตะกิมเป่า เปิดขึ้นมาครับโดยใส่โป้เข้ามาไม่ผ่านนะครับกัปตันทีมครับ โสรชาทัตถา โอ้ยกองเชียร์สีฟ้ากับเชียร์เนี่ยเงียบเสียนอกกูออกไปเสียนอก นะกำลังรุ่นบ่รุ่นนักขนาด บ่ซุ่มบ่ โอ้ อ่าเฮ้ยโหยตรงนี้เอาละโอกาสของสีฟ้า โอกาสของสีฟ้าครับที่เตะ มุมนะครับ เตะแจ วรวิทย์เจือปทุมได้ผู้เตะแจนะครับ เตะมาปาดออกมา ด้วยเท้าซ้ายมายากครับเตะเท้าซ้ายได้ดีวรวิทย์ครับเปิดบอลครับประโยชน์ไปโอ้ยอย่างนี้มามาดนโอ้โหอานนท์ครับลงทิศทางของฟุตบอลไม่หันหน้าไปฟุตบอลหันหลังมันเสียดายจังเลยเมื่อกี้นะครับ กัปตันทีมนะครับของสีแสดเตะออกมา ขอลูกบอลนะครับลูกบอลมีลูกบอลสำรองไหมครับ มีอยู่เนาะลูกบอลสำรองไหมเนาะ มีมาแล้วนี่ นาแล้วออกมาแล้วนี่ครับลูกบอลสำรอง โอ้โหต่างคนต่างดึงครับดึงเกมกันสังเกตได้ ดึงเกม นะครับกะว่าครึ่งหลังจะระเบิดนะครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตันยูเตะขึ้นมาหาอานนท์อานนท์โพธิศรีวงศ์นะครับโพธิศรีวงศ์อานนท์อานนท์สับด้วยเท้าเปิดด้วยเท้าขวาหากิติธนกิจธนกิจเปิด คืนไม่กลับนะครับเดนเซอร์ของเราเดนเซอร์ของเราพลาดไปครับเดนเซอร์ของสีฟ้า โอ้โหตรงนี้ พาวตรงนี้ เดนเซอร์สีฟ้า
มาเร็ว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 
ยายานกร นี้พลาดกับยานกร สุรชา ออกมาทางปีกซ้าย ไม่มีผู้เล่นของสีแสดนะครับได้บอลเลยตีให้เฟรม เฟรมทุ่มบอลนะครับเพราะว่าลูกออกไป สีแสดพยายามกดดันขึ้นนะครับสู่แดนบนของทีมสีฟ้า มาเอาโอกาสของทีมสีแสดนะครับทีนี้ ระยะนี้ก็เป็นระยะที่อันตรายอ่านะครับ
สอง
หากจำไม่ผิดเป็นครั้งที่สองครับจุดๆนั้นเนี่ย
เสาสอง
ลูกนี้จะทำอย่างไรลูกที่แล้วนะครับเตะเหินออกไป
เฮ้ยมันจะเหินเนี่ย
กัปตันทีมจะเล่นหรือไม่
เสาสอง จัดไปเลย
สุรชาทัตถา
ปั่นเลยปั่นเลย
จับตาดูให้ดีครับสำหรับนี้
กลางกลางสอดเข้าไปอย่างนั้นน่ะสอดเข้าไปยิ่งแน่กลางน่ะ
สุรชา จริงครับนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเป๊ะนะครับไม่ต่างกับก่อนหน้านั้นลูกเดียวกันแบบเดียวกันนะครับเฮียคูดเอาอีกแล้วโต
ไปยัง ไปอยู่กองหลังพ้น
ไม่แล้ว ไม่เปลี่ยนคนใหม่เล่นดูนะครับ นะ อาจจะกะน้ำหนักผิดทิศทางผิดนะครับโอ้ทีมงานถ่ายทอดสดนะครับอาจารย์กิติพงศ์นะครับคุณพิเศษ ของไอทีของเรานะครับฝ่ายไอทีของเราที่โนสว่าง โดยตะพบกับเปิดมาข้างกาขวาให้กับเจ้าคิงคอง นะครับบอลวิทแต่ว่า ถึงแมนยูครับแมนยูกิติภพนะครับโดนตาเทน ตรงนี้ ทำลูกออกไปครับกิติภพนะครับสีแสดนะครับได้เตะออกจากนะครับเส้นประตู เขี่ยให้แล้วนะครับเขี่ยเล่นแล้ว ตั้งแต่ก่อนมันต้องเตะออกมาเลยเส้นแบกไปเสมอเขี่ยออกจากเส้นประตูแล้วได้โลดนะครับเอาอานนท์อานนท์มีโอกาสอานนท์ใช้ขวาอานนท์ครับปล่อยให้ต้นต้นยิงทันทีครับตรงนี้โอ้โห เฉียดไปครับประมาณห้าสิบเซน นะครับเส้นยาแดงผ่าแปด เล่นของกับตันทีมกันได้ลากบอลลากบอลมาครับนี่ไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับผู้เล่นเดนเซอร์ของเรานะครับสีแสดได้บอลสีแสดได้บอลครับเดินหน้าครับของหน้าสีแสดของหน้าสีแสดออกทางซ้าย กราบซ้ายกราบซ้ายครับลูกบอลนี้ ไม่โหลูกนี้ไม่ผ่านเจ้าเพนนะครับ นัทบุตรหมาพันธุ์นะครับ สีแสดสีแสด มีโอกาสยิงสีแสดสีแสดเปิดให้ครับผู้เล่นแดนหน้า นะครับ ยิงเลยครับนี่ ลงไปโอ้โหสีแสดมีโอกาสยิงเป็นครั้งที่สามที่สี่นะครับแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบ ส่วนทาวินยังไม่ได้บอลครับ ทาวิน ตันยูก็ไม่รีบครับเพราะว่าไม่เร่งเกมครับวิธีการเล่นบอลก็มีหลายวิธีเนาะ อ่าครึ่งแรกอาจจะอยู่ดึงกันไปดึงกันมา อ่า ดึงกันไปดึงกันมาครับตามยุทธวิธีที่โค้ชเขาเคยสอนมา ทั้งเกมรับเกมลุกนะครับ พอมีนะครับมีทักษะเป็นอย่างดีครับทั้งสองทีมการอ่าเก็บบอลกันนะครับจ่ายบอลนะครับการยิงบอล โอ้โหตรงเส้นมาที่จะไม่ผ่านนะเอ็นเตอร์เอ็นเตอร์ของเราเอ็นเตอร์สีฟ้า โอ้ อาจารย์ดูกวยทุกได้ใช้สายตานะครับมองในการเซฟหากว่าตรงก็คงจะเข้าตรงนี้ นะยิงเป็นครั้งที่หกสำหรับทีมสีแสดก็ยังไม่ตรงนะครับยังไม่เข้ากรอบ ส่งของกตัญญูนะครับหรือว่าเดคีอาร์นะครับ รอพลังนะครับ เปิดบอลยาวเข้ามา มาหาทาวิน ไม่ผ่านผู้เล่นแดนหลังของสีแสดผู้เล่นแดนหน้าครับวิ่ง ไม่ผ่านธนกิจนะครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
สีแสดเริ่มบุกหนักขึ้นมาเรื่อยๆตามคำสั่งของนะครับเฮดโค้ชไพฑูรย์แม่คำ ผู้คำบอดในวงการฟุตบอล อายุอานามก็ห้าสิบกว่าปีก็ยังเล่นฟุตบอลอยู่นะครับ มาเก็บขึ้นลูกๆเดี๋ยวไปเผลอไปเตะนะครับ เอาออกนะครับโอเคครับ โสรชาทะทา กลุ่มเทคโนสว่างของเรา ธนกิจนะครับ ธนกิจเปิดให้กับอานนท์อานนท์โคตรซีวงไม่ผ่านนะครับเดนเซอร์ แดนเซอร์แดนเซอร์ ไม่ผ่านนะครับโอ้โหเตะไปทางไหนครับเปิดให้กับแมนยูแมนยูก่อบอลได้เปิดมาให้ต้นอ่า ต้นก็ดึงบอลไว้ครับดึงเกมไว้เปิดมาทางด้านหน้าแมนยูแมนยูแมนยูเปิดให้โอ้โหเราทาวินทาวินครับเปิดให้กับบอลวิทบอลวิท ไม่ผ่านผู้เล่นสีแสดครับตัดบอลได้เปิดมาแดนหน้าทันทีอยู่ไหมเปิดไปนี้ครับแดนหน้าทางปีกซ้าย เก้าเฟรมครับบังบอลอย่างสบายสบายโอ้โหมี action ครับ หากินอยู่โดยตลอดนะครับ โอ้โหเฟรมเฟรมเปิดนะครับให้ครับโอ้โห วรวิทย์วรวิทย์ เปิดให้ครับทาวินหรือไม่ถึงทาวินทาวินกอดด้วยเท้าซ้ายทาวินกอดด้วยเท้าขวาเลี้ยงเท้าซ้ายเลี้ยงเท้าโอ้โหตรงนี้น่าจะเปิดทำให้หาผู้เล่นแดนกลาง นะครับของทีมแทนที่ทีมที่แสดไม่ผ่านนะครับ โอ้โหแดนเซอร์ของเราไปทำฟาวล์อีกแล้วนะครับ ยานกรนะครับสาระโย กัปตันทีมสุรชา ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด เปิดมานะโอ้โหว่างครับตอนนี้ อ่า ไม่ผ่านครับกิจ แดนเซอร์แดนเซอร์เปิดบอลให้กับแมนยูแมนยูไม่ได้ครับ ไม่ได้บอลไม่ผ่านนะครับ โสรชาท่าทา เปิดให้กับทั้ง หน้าขวาของทีมตนเอง นะครับให้กับแดนกลางขึ้นมาเล่นแทนในด้านหน้าขวาไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านเจ้าคิงของบอลวิทย์เจียมรุมนะครับหาฟุตบอลฟุตบอลที่สนุกสนุกยากนะครับไม่เหมือนที่เทคโนครับเพราะว่านักฟุตบอลมีฝีมือครับ นะครับยิงเอาหอกมาถึงแมนยูแมนยูเปิดให้ให้กับเจ้าต้นเจ้าต้นนะครับเจ้าต้นได้บอลดึงบอลไปต้นเปิดให้กับแมนยูแมนยูครับถึงไหมโอ้โหเนาะหลุดออกทันทีครับเสียดายจังเลยเริ่มเหนื่อยนะครับสำหรับครับแดนเซอร์คนนี้นะครับ ยานกรขอเปลี่ยนตัว ครึ่งละยี่สิบห้านาทีนะครับเวลา ยังเหลืออยู่หนึ่งครึ่งนะครับ ครับการเปลี่ยนตัวต้องให้ผู้เล่นนะครับถึงเส้นก่อนนะครับค่อยเข้ามาได้ ดังนั้นออกด้านข้างด้านนี้ก็ได้นะครับออกที่ใดก็ได้ดังนั้นท่านจะได้รับใบเหลืองนะครับ สีฟ้าเปลี่ยนผู้เล่นเขาออกมาครับวรวิทย์เจือปทุมนะครับ ผู้เล่นของปากัดเทอร์โบ สำหรับผู้เข้ามาใหม่ ไม่ผ่านธนกิจนะครับ ธนกิจนะครับสุวรรณดี เป็นคนแถวๆคนละทั้งอำเภอไซบ้าน คนไซบ้านคนลุงน้ำตาลพอดี นะครับ ทุ่มบอล สีแสดทุ่มบอลโอ้โหได้โอ้ยครับบังบอลได้แต่ไม่ผ่านธนกิจธนกิจยังผ่านเพิ่มไปโอ้โหดูนี่ซุปเปอร์เซฟของนะครับกตัญญูกวยตะคุบนะครับทิ้งบอลยาวมาหาเพื่อนนะครับแมนยูแต่ไม่ผ่านผู้เล่นแดนหลังครับ ลูกนี้โอ้โหลูกนี้ผู้เล่นนะครับจากทีมงานอำเภอสองดาว มาโรงเรียนแต่เช้าทุกวันครับเข้าแถวบ้างไม่เข้าแถวบ้าง นะ แต่วิชาลูกเสือก็เข้า ทุกครั้งนะครับแต่งตัวบ้าบ้างไม่แต่งตัวมาบ้างโอ้โหดูนี่แมนยู สุรชา หมดเวลาครึ่งแรกพอดี หมดเวลาครึ่งแรกพอดีนะครับ นะครับเหลืออีกครึ่งต่อไป ฟังเพลงประมวลจากทีมงานนะครับ